ก็ขอสวัสดีครับ มาพบกับผม The View ที วี อีกครั้งแล้วครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในโหมด เอาตัวรอดนะครับ อืม เราจะสร้างโลกแบบไหนดีนะครับ เอามันไม่รู้ไม่ไม่มีเลยวะ ปกติมันจะมีนี่วะ เออช่างมันเราสร้างโลก เราจะไม่ใช้เกมโหมดนะครับ ไอ้นี่ เราปรับมาเป็น ระดับง่าย แล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมขอตัดตอนที่มัน เริ่ม ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วหัวใจเราทำไมมันลดวะ เออ เริ่มแรกก็ตัดไม้กันเลยนะครับ จื้อ เอ้ย ตัดไปแล้วนะครับ ใช้พลังแรงอัด เดี๋ยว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 ใช้แรงอัดลมไต่เข้าไปเอ้ย ไต่เข้าไปไต่เข้าไปไต่เข้าไปยอตุ๊ฟ โอ้ แรงอัดลมนี่มันช่างรุนแรงจริง ก็ตี ตี สร้างกองครับ จื้อ แล้วมันสร้าง อืม เอาละครับ ผม ปรับ ก่อนเลยนะครับ <coughs> ปรับเป็นธรรมดานี่แหละ เหมือนในคอม บอกว่า ยากชิบ เป่งเลย คอย นี่เออกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว เดิม นี่แล้วก็ ขวานสตรีมไปเลย นี่ทุบ เกะนึกว่าไม่ได้ ต้องหาคนเก็บ เฟรมมาเลตตกครับ ตกหนึ่งที่สี่ เออ เออ อืม อืมสิบสาม แปด อืม อะไรฟะไม่แฟร์เลยเออตกลงมา แปด เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะครับ เออเดี๋ยวผมขอ
เมนยัง
ขอ ตัดก่อนนะครับ
ต้มยัง
ตัดก่อนไปนะครับ
เจ็ดเฮียนเจ็ด
ผมก็ตัดไม้ได้เยอะแล้วนะครับ เฟรมมันเลยตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว หนึ่งสาม
ยังกะ ยังกะ
ผมก็สร้างบ้านนะผมสร้าง ตรงนั้นนั้น โอ้ย มาเฟรมมันเลทเพิ่มเลย โอ้ ลองขึ้นไปดูดิ อุ้ยแกะแกะ โอ้เฟรมมันเลทตก ไม่ไม่ขึ้นห้าสี่สิบหกสิบนะครับ ผมก็ต้องทำใจนิดหน่อย โทรศัพท์ผมกากเองครับ เพิ่มหน่อยดีเพิ่มหน่อย ดิ นี่ นี่นี่โอ้โห สองตัว ดิ เฮ้ย ดิโอ้โห ไม่ไม่ดอก ทีสองสามเลย รัวๆเลยนะครับ
รถถีบมันขี่มันยังอีกอ่ะ ค่ะอันนี้อีก
บอ เออ
นี่เขาบอกอาจจะจับมือ อาจจะยกคอ เขาว่า
ครับ แล้วก็สร้างบ้านต่อ
รถถีบเหนียวจะได้เจ็บ คุยกันเลย แม่คุยกันเถอะ
มันเป็นยัง
รถนั่นเป็นเงินเก่าเป็น จักกระเตือ หัวเข่าเถอะ
อืม
เจ้าว่าเป็นจ้านฟิว
อืมแหละ
ไปลงไหน
หน้าตีเก้านั่นแหละ
นี่เนี่ยหน้าบ้าน แม่ห้อมบ้านปอเวียนนี่
นะครับสร้างบ้านต่อ
ไป จะขึ้นห้องมันได้
ไม่ไฟ มีที่นอนตั้งโอ้ มันวิ่งเร็ว
สิบบาทมันจะไปซื้อขนม
ไป
นี่
เอ้ย
ขนมตาไปตรงมันลืมปั่นให้มัน
ซื้อข้าวต้ม
นี่เจอ
ที่ไหน
พาร์ทแรกก็มีที่นอนนะ
จะซื้อยัง
โคตรเฟล
ขนมมายังขนมยะยะ
โอ้
มากเลย
อันหน
โอ้จะไปตั้งตัวละ
นะ
อืม
บอกวันนี้
โอ้โอ้มันนี้เปิดไปอันนั้น
บอกไม่พันไม่ ไม่พันไม่ไอ้น้อย ไอ้น้อยจะไปผูกตั้งแม่ของบ้าน
จิบ จิบ
แล้วจะถึงจะตั้ง
สิบบาท
ซื้อข้าวต้มมา
ซื้อข้าวต้มห้าบาทนะ
จึ๊บ
โอ้แบบได้ลบเตะก้า
ไอ้พ่อใคร
จะได้ลบเตะก้าเขา
ไอ้นี่จะ
อืม
จึ๊บนี่เลยครับสร้างไป
ไอ้นี่ บอกน้อยเนี่ย
สร้างไปเลยนะครับ
ไอ้ น้อยเนี่ย
แต่ว่ามัน
ใครจะลุก
หนึ่งสอง สาม
บดีแต่มันลกแก่ๆ
แต่ว่ามัน มันบ่แก่มันเสียอืม
นมอยู่ต้มไปเป็นนั่ง
โอ้
นั่ง
เอาแล้วนะ
พักหรอก
หนึ่งสองสาม
ก็พักแล้วเหรอคะ
แล้วแล้วนะ
ให้นั่นนอกได้ลองเตะเหรอ
ย้ายกุบ
ไหน
ให้นั่นลองนอกได้ลองเตะเหรอ
น้อย
จิ้วจิ้วสร้างไปเลย
กันน้าน้อยนะบอกได้
แป้งกับบ่ป้นเฟืองไปละ
นะครับ
นะ
หันก็เปรี้ยวไทยมัน
จิ๊บจิ๊บ
ก็หันมือพอเด้
เปรี้ยวเอาให้ย้าย
เดี๋ยวซื้อ
มัน
พอแล้ว
ไว้ยาย
ก็ยื่นโทรศัพท์มึงล่ะ
ฮะ
อืม
ยังวะ
อืม
อืมต่อนะ เมื่อกี้อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย เออ เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้เสร็จ
ครับ
ผม จิบนี้เดี๋ยว
ไปไปไปซื้อนมมาเนี่ย
เอ้ยนอน
เอารถมันรีบดอก
นอนเลยนะครับ วันนี้ยามเช้า แล้วก็ไป ตัดไม้ต่อ ตื่นมาไม่ทันได้กินข้าวกินเลย ก็ตัดไม้เลยเลย เออว่ะ โหดจริง จึ๊บ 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 คือตัดเกือบจะพังแล้วนะครับ โอ้โห รัวไปหมดแล้วนะครับ อืม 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 ตัด ตัด อย่าเพิ่งครับ ตัด โอ้ ตัดเออ
แม่โทรบ่ใส่ติดแล้วยายโทรหาแม่
ตัด เออ เอา พังเลย เออ เฮ้ย เพชรหรือวะ ไม่ใช่มั้ง เฟรมมันเล็ตกอีกแล้ว เกลียดมากเลย มันเฟรมมันเลตไอ้สัตว์ อึ๊บ โอ้โห ก็ขอโทษกับคำหยาบนะ จึ๊บ บ้านหลังเล็กๆนี่นะครับ ดีแล้วจึ๊บ ไม่ต้องเอาใหญ่ ใหญ่ มากหรอกครับ ไม่ต้องเอาหรูหรา อะไรมากหรอกครับ ขอแค่ เป็นที่ อยู่ ก็ ดีแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวครับที่ขุด จะไปลงเหมือง จึ๊ก จึ๊ก ดิน โอ้ อย่าบอกนะฝนจะตก มึงอย่า มึงอย่าตกนะ มันงั้นกูสโลยแน่ อืม ตู เก็บไว้ตรงนั้นก่อน ขอ ไปขุดหาแร่ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เฮ้ย มันได้เวลด้วยเหรอ มืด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  จึ๊บโดดไปเลย ก็ครับที่เผา แล้วก็ค้าเป็นไม้แฉลบ รัวๆเลยเออ ได้สิบสอง ก็เกินพอแล้วครับไอ เก็บไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บ เอาเอาเอา ยานะ ก็ก็ไม่มี เออ ไม่มีเลย เราจะไม่ปล่อยให้ เวลาผ่านไป เฉยๆ เราก็ไปตัดไม้ดิครับ เออ จะรอทำไม ไปดิไปซึ่งอ่ะ ผมมาป่านี้เฟรมเรตตกทุก กะที เดี๋ยวผมต้องถามซะแล้ว เดี๋ยวขอตัดแป๊บ เออสำหรับ part มันนานไปแล้วนะคะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด subscribe และติดตาม คนละหนึ่งไลค์ก็ยังดีนะครับ เพราะช่วยเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณค่ะ